เรามาดูราคาทองวันนี้กันนะครับ อัปเดตราคาทองประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 เมษายน 2563 มาดูกันนะครับว่าราคาทองจะมีการขยับเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหน ติดตามกันได้เลยครับ ราคาทองวันนี้ประจำวันพฤหัสบดีที่ 23 เมษายน 2563 ประกาศครั้งที่ 1 ของวัน เวลา 9:28 น.โดยราคาปรับเพิ่มขึ้นมาจากเมื่อวานนะครับ 100 บาท เรามาเริ่มกันที่ราคาทองคำแท่ง 96.5% กันก่อนเลยครับ ราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ 25,900 บาท ขายออกอยู่ที่บาทละ 26,100 บาท ขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% กันต่อเลยครับ ราคารับซื้ออยู่ที่กรัมละ 1,678 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่บาทละ 25,438 บาท 48 สตางค์ ขายออกอยู่ที่บาทละ 26,600 บาท เราขยับมาดูกันต่อที่ราคาทองรูปพรรณ 96.5% ของแต่ละน้ำหนักราคาทองกันต่อเลยครับ เริ่มกันที่ราคาทองครึ่งสลึง ราคาจะอยู่ที่ 3,325 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 3,825 บาท ขยับมาที่ราคาทอง 1 สลึง ราคาจะอยู่ที่ 6,650 บาท เมื่อบวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาทจะรวมเป็น 7,150 บาท ต่อกันที่ราคาทอง 2 สลึง หรือราคาทอง 50 สตางค์กันนะครับ ราคาอยู่ที่ 13,300 บาท ค่ากำเนิดเฉลี่ย 500 บาท รวมกันเป็น 13,800 บาท และราคาทอง 1 บาท ราคาจะอยู่ที่ 26,600 บาท บวกกับค่ากำเนิดเฉลี่ยที่ 500 บาท จะรวมเป็น 27,100 บาท โดยค่ากำเนิดเฉลี่ยนี้นะครับ เราจะคิดคร่าวๆนะครับ อยู่ที่ 500 บาท แต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ ราคาค่ากำเนิดของแต่ละร้านทองจะคิดไม่เท่ากันนะครับ เราต้องสอบถามทางร้านกันนะครับว่าค่ากำเนิดอยู่ที่เท่าไหร่ เราจะได้บวกเข้าไปกับราคาทอง ซึ่งจะได้ทราบว่าเราจะทำการซื้อขายทองอยู่ที่เท่าไหร่กันนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการรายงานราคาทองวันนี้ ส่วนวันพรุ่งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงราคากันอีกครั้ง เราจะจัดทำคลิปแล้วแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆสามารถติดตามโดยการกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆออกมากันแล้วนะครับ และถ้าหากว่าชื่นชอบสามารถกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันได้ นอกจากนี้แล้วเรายังมีคลิปสาระดีๆ ที่นำมาฝากสามารถกดชมได้จากช่องของเรานะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ